ที่ครับ
จบแล้วครับพี่น้องครับจบแล้วจบแล้วจบแล้วลาแล้วครับลงเจ็ดโมงกว่าพี่น้องมื้อนี้ เอาตื้มให้แถมให้ครับเมื่อคืนเล่นสี่ทุ่มครับ แยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายบัดนี้เอาคือเอาบุญบั้งไฟแต่ทั้งฝนสิตกบัดนี้ เจ็ดโมงกว่า ลงเจ็ดโมงกว่า สุดยอดแห้งมื้อนี้พี่น้อง เอาผู้สาวเมียบ้านบ่ถึงแล้วบัดนี้ บรรยากาศหลังเตยล่าครับพี่น้องครับเอาเมียบ้านแยกย้ายเด้อบัดนี้ลงบ้านเลขที่บ่เนาะบัดนี้ ผู้เมาเขากันเมียเด้อผู้เมากันได โอ้ยขนาดนี้นะ ก็มาตรฐานแต่ว่า สู้ปีกกันไปว่าคณะเนี่ย สนามโรงเรียนบ้านโคกสว่าง หนองแสงพี่น้อง อ่าเตยล่าจบบริบูรณ์แล้วครับ ปกติแล้วทีมงานเขาสิลงอยู่ประมาณหกโมง ขึ้นเล่นสี่ทุ่มครับ ว่าค่าฝนอยู่ เป็นสี่ทุ่มกว่า แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย สาวสับน้อยสามนางนี่เมียบ้านบ่ถือบ่นี่ ช่วงประมาณตีสาม มีเหตุก่อความวุ่นวายอีกก็ได้หยุด ไปประมาณสิบนาทีนี่แหละพี่น้อง ไล่กันออกนอกธงพุ่นละ มีคือเก่าวานบ่มีก็ได้ แต่ใครอยู่บ่ได้ไอ้นี่ ไล่กันไล่กันออกพูนน้ำทางอุดอุดไปพุ่นจักไผเป็นไผ มุนนี่นี่ ปะโต เมากี่มี มีผู้สาวเก็บของซอยวะ อ๋อ เอา เออเออเอาอีหลีเอาอีหลีเอาเลยตั้งใจขวด <laughs> เอา พี่น้องเจ้าภาพเก็บขยะซอยหมอลำมาได้บ่นะ อืม อืม มาตรฐานครับ ทีมงานเจ้าภาพ โอ้โอ้ สิขวดหรือสิเต้นเนี่ยเนี่ย <coughs> รถรถสิตามดัก
เดี๋ยวครับพ่อขอบคุณพ่ออะไรครับผม ยอดเลย
ถามผู้สาวนี่แบงเบ้นน่ะนะ
บอมันก็นะ
เออ สัญญาณกล้องสิ
มันเออมันเจ้ายางไปหาญาติ
บัตรไทยเองบัตรไทย
เออไทยเองไทย
<laughs> อากาศเก็บของครับ
ไทยเองมันไทยผมผมเขายังหาญาติ แทงเขาบอกว่าช่องใหญ่เนี่ยแห่งญาติเลย
เออ
เออเป็นอย่างบ่รู้ บอกว่าช่องใหญ่ช่องหลัก ญาติตลอดเลย ผมก็เลยบ่ค่อยบอกว่ามาจากช่องใดนะ บอกความว่าคำว่ากับหมอลำกันแล้วนะ ถ้าบอกว่าช่องใหญ่นี่หนีเบิด
เอาคนสิเห็นหลายล่ะบ่ต้องบอกหรอก
เออ นั่นแหละ แฟนคลับบางคนก็ว่าอ้าวคือบ่บอกว่ามาจากช่องนั้นช่องนี้จริงๆนะคันบอกเขาเจ้าบ่ให้สัมภาษณ์ด้วยครับพี่น้อง คันเขาบอกว่าช่องดังช่องดังใหญ่บางคนอย่างนี้
อากาศหลังเตยล่า ตอนนี้ทางเจ้าภาพก็ส่วนมากก็เป็นประเพณีอีสานเฮาก็ มีการตักบาตร เจริญ สวดมนต์น่ะนะพี่น้องสวดมนต์ยามเช้าเนาะ แล้วก็ไปทำพิธีทอดถวายเครื่อง บริวารบุญแจกข้าวนี่ล่ะ เครื่อง อัฐบริขาร บุญแจกข้าว บุญฉลองอัฐิธาตุ เจ้าภาพเดียวนี่พี่น้องเนี่ย แล้วก็ทีมไอ้ลูกหลานคณะลูกหลาน เพิ่นไปร่ำรวยมาจากเกาหลีเพิ่นไปเกาหลี <coughs> หลายคนซั้นแหล้วเขาก็เลยมีแรงมีกำลังจ้าง โอ้บ้านหนึ่งมีผู้หนึ่งบ่ทันตื่นอยู่หั่นนี่ <coughs> เมียบ้านไม่เอา เราบ่ทันลุกอยู่ สิได้เมียบ้านนำหมู่บ่นี่ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง เพราะเพิ่นมาดูดส้วม <laughs> มันส้วมมันเต็มเนาะ ทีมงานเราออกไปใช้บริการนำข้างบ้านเพิ่นนี่ล่ะมื้อคืนน่ะ <coughs> โดยรวมครับ อืม ทางหน้างานคนย่างหนีหมดแล้วพี่น้องจักสิไปถ่ายผู้ใด <coughs> ทีมงานเรากำลังเก็บของวันนี้เดินทางไปหน้าที่ว่าการอำเภอซำสูงครับ แต่กี้เป็นกิ่งอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น ติดเขตอำเภอเมืองนี่ล่ะพี่น้อง ก็บ่ไกลปานใด ติดเขตอำเภอเมือง ใครอยู่ได้เล่น เมื่อคืนว่ามันสิบ่ได้มันมันรินบ่เซา ก็ช่วงฝนตกมันก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็เลย ก็เลยเงียบอยู่ซื่อๆประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วครับ ช่วงช่วงมันตกอะ ผู้สาวทางนี้มัน จัดเก็บของมั่งฮ้านครับพี่น้องครับ เอาเตากับ เตากับเต้ยกำลังเมี้ยนกลองช่วยกันอยู่ เมี้ยนช่วยกันล่ะตีช่วยกันน่ะตีนำกัน สองต่อครับมือกลองสองต่อ เตากับเต้ย เอาโพดพู้นแหล้ววัยรุ่น เครื่องเสียงดีดี อุปกรณ์ดีมันเล่นม่วนเดะพี่น้อง เล่นดนตรีก็ได้สมัยผู้ข้าเล่นมันเป็นอุปกรณ์บ่ทันสมัยปานใด ปีนี้กลองตั้งแต่กลองก็ชุดละแสนกว่าแล้วเนาะมันก็เป็นตาตีตั่ว ผู้ข้าตีกลองราคาหลักหมื่น หมื่นกว่านิดนิด อันนี้ราคาเกือบสองแสนไหมครับอุปกรณ์มันก็เล่นม่วนปานหยังแหล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายพูนๆ